อ่ะปรางช่วงนี้งานเยอะขึ้นหลายๆคนบอกว่า
โอ้
ไปมูอะไรยังไงมาหรือเปล่าไปทำอะไรมาให้มันปังหรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้แต่หนูงานงานเยอะจริงๆค่ะโดยเฉพาะงานร้องเพลง
นี่จริงๆค่ะ
คือไม่ปฏิเสธเลยนะ
ยอมรับ
หนูยอมรับ
ยอมรับเลย
หนูก็งงอยู่ว่าเพราะว่าจริงๆมัน
เออ
ปกติเวลาเราจะมีงานอีเวนต์เยอะๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรามีละครหรือแบบเออละครเราดังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นเป็นวัฏจักรของมันที่แบบเออพอมีละครก็จะมีอีเวนต์ช่วงไหนไม่มีมันก็จะแบบเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ละครก็ไม่ได้
ค่ะ ต่อเนื่อง
on แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบมีกระแสอยู่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีงานอีเวนต์เข้ามาเรื่อยๆก็เลยคิดว่าเป็นเพราะที่ผ่านช่วงประมาณ
เออ
พฤศจิอะค่ะสร้างพระร่วมกับคุณแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามนึกไปถึงตรงนั้นก็เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต
อืม
เป็นเป็นพระอะไร
พระสร้างสร้างที่ไหนอะคะ
พระทันใจค่ะสร้างที่บ้านเกิดคุณแม่ก็คือนครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืมนะอืม
องค์ใหญ่ไหมครับ
องค์ใหญ่มากแบบ
อืม
ในรูปหนูเคยลงไว้ในอินสตาแกรมเหมือนกัน
อืม
ไว้ที่วัดไหนอะ
ค่ะก็ ค่ะ
วัดวัดไหน
ไว้ที่วัดไหน
ยากเลยเป็นวัดแบบเป็นแบบชุมชนชนบทเลยอะ
วัดแถวบ้าน
อืมอืมอืมตอนณณตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะตัดสินใจที่จะทำในส่วนนี้
ค่ะใช่ คือจริงๆเริ่มจากคุณแม่อยากสร้างพระแล้วคุณแล้วการสร้างพระเนี่ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะจะต้องมีการร่วมกันร่วม
จ้ะ
อืม
บุญกันแล้วคุณแม่ก็เลยชวนหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นจริงๆตอนแรกก็ ก็ก็ลืมไปแล้วว่าแบบเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันยุ่งมากแล้ว
เออ อืม
เออแต่หนูว่าอาจจะถ้าคิดดูว่าอาจจะเกี่ยวก็ได้
แสดงว่าก็รู้สึกศรัทธาเหมือนกันกับกับสิ่งที่
อืม
ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกที่ทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อที่จะให้เรามีงานเยอะหรืออะไรเลยเพราะก็ก็เลยไม่ได้ไปนึกถึงแต่ว่าเราแค่รู้สึกอยากให้คุณแม่แบบเออได้ทำบุญใหญ่เนี่ยสักครั้งในชีวิตรวมถึงเราเองก็ชอบทำบุญอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูจะชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ตามสไตล์ของหนูไม่ได้ไปมูไม่ใช่สายมูเท่าไหร่ถ้าถ้าเห็นเลยหนูจะไม่ค่อยไปมูที่มันจะเป็นแบบขอพรเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยจะชอบทำบุญแบบนี้มากกว่าแบบทำบุญกับเด็กเอ่อกับพระคนพิการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำบุญกับวัดสร้างห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริง ทำบุญ แต่เรื่องมูนี่เชื่อไหมคะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่ค่อยนี่แต่ว่าถ้ามีคนชวนก็ไป <laughs> แต่ว่าจะไม่ได้แบบรีเริ่มเองไง
ไม่ได้แบบ
เออ
ลงลึกขนาดนั้น
เออใช่ใช่แต่ว่าถ้าแบบ
เออ
มีคนมาบอกว่าให้ไปที่นี่เราก็แบบเหมือนแบบเขาจะไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะไปด้วย
เออ
แต่งานสายบุญก็ก็สำหรับตัวเองเชื่ออยู่แล้ว
แต่ถ้าถ่ายบุญนะชวนคือทำหมดใครแบบชวนให้ไถ่ชีวิตโคกระบือหรืออะไรเงี้ยทำหมดเลย
อย่างเรื่องการสร้างพระอย่างเงี้ยแบบมีครั้งที่หนึ่งเราจะมีโอกาสมีครั้งต่อต่อไปไหม
เนี่ยคุณแม่ก็ติดใจอยากทำอีกค่ะเออแต่ว่ามันเวลามันค่อนข้างยากนะคะจริงๆเรา
อืม
detail ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เรื่องคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวมากเลยค่ะต้องมีพิธีบวงสรวงต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอทำเป็นแล้วก็ องค์สองก็น่าจะมาเลยค่ะ
เริ่มเริ่มได้คุยกับคุณแม่ยังคะว่าแบบถ้าถ้าครั้งต่อไปจะไปแบบจังหวัดไหนหรืออะไร
ใช่แล้วอันเนี้ยที่ทำเพราะว่าเป็นเหมือนแบบบ้านเกิดคุณแม่ด้วยก็อยากให้คนในชุมชนที่คุณแม่เกิดมานะคะก็คือมันที่บ้านบางแม่คุณแม่ไม่ได้เป็นคนรวยอะไรก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยแหละค่ะแล้วมันเหมือนแบบเราก็ไปช่วยพัฒนาตรงนั้นน่ะไปแบบทำห้องน้ำให้วัดดีๆมีคนอยากมาไหว้พระที่เราทำแบบไปแล้วก็สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแต่พอเป็น choice สองก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะเอา story ไหนดี
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่าใกล้ใกล้วาเลนไทน์แล้วปาง
ไปไหนดี
เออไปไหน
<laughs>
<laughs> อ่าหลายคนจะบอกว่าแบบเป็นเป็นเป็นปีเป็นปีแรกเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ปีละอันนี้เรื่องจริงไม่ตลกเลยนะหนูไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ดันไม่มีงานด้วยทำไงดีเนี่ย
เออ feel feeling เป็นยังไงปีแรก
อืม
มีไหมคะจัดงานที่ไหนวันในไทยเงาเงาหนูไปเลยจ้างมา
เออ
เออ Bad Valentine สัก
ไม่มี
ไป
หนึ่ง
จ้างหนูได้ค่ะ
เออ ไปร้องเพลงเศร้าๆก็ได้
ใช่หนูร้องเพลงเศร้าเก่งนะ
เออ
มีบทเพลง
ไม่มีเลยยัง
มีสักบทเพลงมอบให้ตัวเองก่อนวาเลนไทน์กับวาเลนไทน์
อะไรอ่ะ เพลงอะไรดีอ่ะเพลงเศร้าๆรับวาเลนไทน์เหรอ
อา
เลือดกรุ๊ปบีไง
เอาปรางมาจีบแล้ว
เอ ออ่ะสักหนึ่งท่อน
เดี๋ยวสิ
อ่ะเพื่อ
เอา
ไม่โสดอีกแล้วได้ปะ
เออ
ปรางจริงๆเป็นเป็นเป็นชีวิตโสดในในวาเลนไทน์ในรอบกี่ปีเนี่ย
สิบปี
เป๊ะ
สิบปีเลยเหรอ
ใช่แล้วปกติเราก็จะไปดินเนอร์ปกติทุกคนก็จะไปดินเนอร์ใช่ไหมแล้วปีเนี้ยเราก็แบบ ก็ภาวนาให้มันมีงานเราจะได้แบบดูแบบอ๋อติดงานเดี๋ยวถ้ามีคนมาถามว่าวาเลนไทน์ไปไหน
เออ
อ๋อไม่ว่างติดงานอันนี้ว่างด้วยทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่กับที่บ้าน
แต่ถ้าเกิดปีนี้มีช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์มาล่ะ
อาลุ้นเลยเดี๋ยวหนูลงให้ดูเลย
เออ พูดแล้วนะพูดแล้วน
หลัง
พูดเลยนะ
ะ
หลังหลังวาเลนไทน์มันต้องเปิดใจแล้วไหมอ่ะเปิดเปิดรับแล้วไหมล่ะ
ที่จริงก็ไม่ได้เปิดขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นค่ะแต่ก็เหมือนแบบไม่รู้ว่าแต่ถ้าคนที่เข้ามาแบบเหมือนแบบผ่านทาง direct message อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากมันหนูก็อยากเจอแบบ
ตัวต่อตัวดีกว่า
เออใช่
พุ่งเข้ามาหาตอนหน้าดีกว่า
ก็ได้แกล้งชนก็ได้อะ
เออ
<laughs> ให้มันดูแบบไม่ได้มาจากการ
ให้ดูมี story สักนิดหนึ่ง
หรือจริงๆคนไม่กล้าจีบเราเพราะคิดว่าเราสวยสวยแล้วก็มี
เออ
เขา
คนเข้า
สวยขึ้น
คิดว่า
มาจีบ
เรื่อย
เขาคิดว่าคนจีบมีคนจีบหนูเยอะอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
รู้สึก
แต่ว่ามันก็มีแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับใคร
มันเป็นมันเป็นอุปสรรคของคนสวยไหม
ๆอ่า
<laughs> ของการที่แบบว่าไม่ใช่ก็อยากรู้ไงว่าเออรู้
เราคนสวยเหมือนกัน
เออ <laughs> ที่แบบว่าเออแบบคนคนแบบว่าไม่กล้าเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นไหม
อ่า จริงยากกันแล้วหนึ่ง
ก็อาจจะด้วยคือคนส่วนใหญ่ก็จะชอบคิดว่าเราจะต้องมีคนจีบเยอะมากๆแน่ๆเลยแต่ความจริงคือเราไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะที่เหมือนที่หนูบอกไงว่าพ่อหนูเครียดเลยนะเพราะว่าเขาก็อยู่บ้านกับ เขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะคุยโทรศัพท์อะไรกับใครเขาจะดูออกไงถ้ามีคนมาจีบหรืออะไรเงี้ย
เออ อ่ะ
อ่า
ไม่มีเป็นศูนย์เลยค่ะ
แต่ไม่เลือกกลุ่มบีเนาะ ก็
ไม่โสดอีกแล้วได้ปะ
มา
โอเค
เออ
ขอบคุณค่
โอเ
ขอบคุณมากค่
ะ
ค
ะ
เธอ